วิธีแก้ปัญหาเมื่อลง driver เสร็จแล้วพิมพ์ไม่ออกพิมพ์แล้ว Error ของเครื่องพิมพ์ใบเสร็จความร้อน Codesoft รุ่น TP-3260VL แก้ปัญหายังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ จาก POSPAK นะครับผู้ลูกค้าหลายท่านนะครับอาจเจอปัญหาของเครื่องพิมพ์ตัวนี้นะครับเมื่อเราลง driver เสร็จแล้วแต่พอสั่งพิมพ์มันพิมพ์ไม่ออกแล้วมันเกิด Error ขึ้นนะครับปัญหานี้จะแก้ยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่ Control Panel นะครับจากนั้นนะครับ Device and Printer นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ให้ดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับมันจะขึ้น Error แบบนี้นะครับ Error Printing on TP32 XX Series นะครับ Error ขึ้นแบบนี้นะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับก็คือให้ไปที่พอร์ตนะครับตัวนี้จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมีพอร์ตอีกตัวนะครับ ที่ชื่อว่า USB 001 Virtual Printer Port for USB นะครับ ให้เราเลือกใช้พอร์ตตัวนี้นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็ apply นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองพิมพ์ให้ดูอีกสักชุดนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับวิธีการแก้ปัญหาพิมพ์ไม่ออกพิมพ์ error นะครับหลังจากที่เราลง driver นะครับของ Codesoft รุ่น TP-3260VL นะครับ